เจ้าคั่วหมากพริกบ่นะ คั่วใส่ขี้เถ้าเนาะ เออ มันก็คักแล้ว มันหอม
มันหอมบ่
แม่น
ก็เรียกว่าย่านขี้เถ้าติด
บ่ติดดอก
อย่ามันเนาะ
แม่น
ขนาดคนเป็นฮากสองรวงเขายังใส่ให้กินขี้เถ้าแหละ
บ่มีดีปลอมอีกแล้ว มีขวดอยู่เฮือนป้าออดพุ้นเนาะ
ของแท้บ่อยากกิน จะกินของปลอม
งึดแฮง
งึดแฮงเดี๋ยวนี้นะ
เจ้าสิไปเฮือนป้าออดบ่
กินข้าว กินข้าวนำเจ้านี่แล้ว
กินข้าวนำข่อยแล้วสิไปเฮือนป้าออดบ่
ไปอยู่ จะไปนำบ่
บ่ อ้ายเทิดก็สิไปพุ้นบ่เทิด
มุงหลังคานี่ก่อนหน่อยเถอะเนาะ
มุงหลังคาแล้วก่อน จึงไปเฮ็ด
อ้ายเทิดจักเราเป็นหยัง เราบ่ปากบ่เว้าเรานะ
ได้นะ
มาที่เขา
บ่แม่น
สวยแล้วล่ะหิวข้าว จองเด้เทิดเอามา จองให้เฮานะ ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน อ่ะ สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโอลิคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโอลิก็ได้ซื้อซี้นงัวมาลาบสู่สาวใบกับอ้ายเทิดกินกับทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเงินของทางแม่ต่ายเด้อพี่น้อง ผู้เพิ่นซื้อรถถีบให้เอื้อยใบหั้นล่ะ ได้ขอบคุณทางแม่ต่ายหลายๆ ที่เมตตาปราณีทางด้านสาวใบกับทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเงินเหลือจากซื้อสังกะสอบกะสีนี่แหละพี่น้อง ซื้อซี้นมาเติมเหื่อแฮงทั้งทีมงานแน่ ทั้งสาวใบเหื่อแฮง ทั้งทีมงานแน่ ทั้งสาวใบ ทั้งอ้ายเทิดแน่ FC บางท่านอาจสิว่ามั่วสุมกัน มั่วสุมกับใครอยู่ได้พี่น้อง เฮาบ่ได้มั่วสุมกันกินเหล้ากินเบียร์สูบยาเด้ เฮามั่วสุมกันกินอาหารหั้นนะ มันก็ยังดีกว่าบ่มั่วเด้ มั่วมันมั่วแนวอิ่มแนวแซ่บแนวนัวเนาะ
ไป
สิบ่ให้มั่วสุมจักนี้บ่ได้เด้
ไปเลย
ซุมเฮาน่ะมั่วสุมเอ้ยใบเอ้ย มั่วสุมเปล่าน่ะ
มั่วสิ มั่วสุมกินซี้นบ่
เออ
บ่ว่าดอก ตัวนี้ นี่
อ่ะ
บ่แม่นมั่วสุม อันนี้เพิ่นว่ากินแบบความสามัคคี
เออ
บ่แม่นมั่ว
เคลียร์เตียงได้ เคลียร์เตียงได้ บอกอันไหนกับไผได้ไหม บ่าวลิซื้อ เอ้า บ่าวลิลืมซื้อซี้น ซื้อแต่กระดูก นี่ ขอโทษเพชร
อ้าว ว่าสิได้กินลาบซี้น
อ๋อ
เฮ็ดไปแล้ว
เฮ็ดได้พระบาทนี่
เอ้า อย่าดอก
ลาบแต่กระดูกนี้
ลาบ ซำใดก็กินซำนั้น
ย่ำกระดูกอ่อนบ่
ย่ำกระดูกอ่อน
งัวก็ว่าลาบงัวนี่ ลาบตีนงัวบ่
แม่น
ข่อยว่านี่เบิ่ง ข่อยสิสังเกตเบิ่ง มันคักอยู่ได้ ถึงว่าจะเป็นกระดูกอะเบิ่ง ไอ้บอสชื่อมื้อนั่นแหละมีตั้งแต่นะ
ฮะ
มีแต่กระดูกโคุย
ออกไปตรงนี้ซื้อกระดูกแน่ซื้อซีนแน่
เด้อันนี้
มันหยังอันนี้ ซื้อมาต้มดิ
ไม่ได้ไปหาไม้แล้วไปใหม่
ซื้อมาลาบแล้วนี่เจ้าก็ซอยอันแห้งเอาหนังมันออกแล้วก็เจ้าก็ลาบละ
ย่ออย่าได้โบราณแล้วคันแบบนี้
ลาบแล้วอันนี้หนังมันนี่ลาบหนังมันนี่
จะใส่อันนี้
ไม่ใช่ซีนนะ
ดีแหละครับขัดจะเอาออกมาใส่สอง
เอาลืมนะวะซื้อแต่อันนี้แล้วลืมเนาะ
ตัวนึง
เด้ปอดมันก็มี
ขาวมันนะต้องใส่
ว้าอย่าละ
บ่บอสบ่ลาบบ่ได้นี่
โบราณโบราณคันเป็นแบบ
บ่บอสบ่ลาบพ่อเพชร
เป็นไดก็บ่ลาบนะ
โบราณน้ำแล้วคันแบบนี้
เป็นไดบ่บอส
อ๋อที่เธอ
เมื่อแล้ว ไม่ใช่
ฮะ
เมื่อป้าแล้วคันแบบนี้
บ่บอสบ่ยอมลาบดิดิ
บ่กิน
เอา
อ่ะ
กินน้ำกันแล้ว
บ่
มึงนี่บ่ได้อยากเลยไปใช้ดิหน่อย
อย่าเผามือ
บ่นี่
โอ้ย
โอ้ย
ยังอยู่บ่ได้เลย
ดูอะไรเมื่อแล้วเนาะ
ยกไข่บ่แล้วประเทศแบบนี้บ่ได้จะกิน
เอ้ยใช่
อันน่ะ ซื้อมาเห็นยังนี่ข่อยบ่ได้กินแน่นี่
ลาบกิน
ลาบกิน
ลาบกระดูกบ่แฟด
ลาบกระดูกได้หนังมันนี่ปอกออกแล้วก็ละ
วะ
นะบ่แม่นแค่นี้บ่แม่นแค่นี้บ่หยอกบ่หยอก
เฮ้ย อย่าเผา ใจเย็น
บ่หยอกเอามัน
ว้าวยอกไปซักหั่นน่ะเบิดล่ะ
ๆพี่
เอามาเชื่อไพ่บ่น้องเพชร
โอ
สิ้บ่แล้วพอแพทย์บ่
ย
นี
พี่ของแท้นี่
โอ้ย่ ไผอยู่เสีย
ว้าวบอสคาด
โอ้ยไปเอากระแจรถก่อนจะคอยระเปิดรถแล้วว่าสิดีไปพ่ายก็ออดถ่าแล้วได้
เอ้
บ่อันนี้นะเฮาซื้อมา
ย
ให้
ต้มสุดสดน้ำชูไอ้เทิดกับไอ้ใบกินเด้มันหอมดี
โอ้
มันเสียใจ
ของงัวน้อยเนาะ
แม่น
เอ้า มาใครนี่ประเทศพี่ช้างอันนี้
โอ
เห็น้ สีเอาอย่า
เห็นสี
หอยไปหอยไป
เอาไว้ก่อน
หอยไปกัน
สีเดือนป้าออด
นี่พ่อเพชร ใช้พักเจ้าน่ะ พักจะเด้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พักเออ
ทักไปวะ โอ้
เพราะว่าสิเมื่อป้าได้เพิ่นแล้วได้โอ้ข่อยออกมากินกระดูกนี่
ทุกท่าน เนาะเปิดภาพมามื้อนี้อยู่ที่บ้านบ่าว
<laughs> บ่บอสน้อยใจไว้รีบ่บอสนี่
น้อยใจ
ซื้อมาต้มชดน้ำน้อยเทิดมันก็คักแล้วเนาะ
มากะ แวะซื้อสังกะสีแน่พี่น้องแล้วก็
ไปเรียกให้กันไว้แท้
เออเรามีคันว่าวเราลำเตียมันนี่นะ
นี่แหละทางสบายเพิ่นกำลังจุไฟพี่น้องเลย
แล้วเหงาบ่ เอาเรากิน
เราลำไม่ได้
เราอยากกินเขา
บอแมน
แม่นั่นแหละ ไอ้เอาไป เอาต้มนี่คัก
ต้มกระดูกอ่อนไว้ใส่แกงไว้เล็กบ่
เออเดี๋ยว
เออ
สบายจุไพ่แล้ว
เราจุไฟแล้วสบาย
โอ้เก่งเก่งเก่งสบายจุไพ่ล่ะพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเนาะ
โอ้
เก่งจังเลยสบายเก่งจังเลย
เห็นนี่บัดนี้ ซอยกันซอยกันไอ้เธอล่างเลยผมไปล่างถ้วยปะ
ค่อยสิอุ้ยนั่งไปเถอะเลย
รอตัวยัง
ถ้วยมีอยู่ป่ะ
มามีดนะ มาหลับนี่
เอา
ค่อย
ปัดในเตียงนะปัดละ
ตัดแล้ว
เออเอาคนนั้นน่ะคน อันนี้พักนั่งเลิศเข้าขวดดิ
ผักเอ้ยเลิศ
สวยมากเลย ฮะ
ผักเอ้ยเลิศ
ผักเอ้ยเลิศ
ผักสาวเลิศ
เจ้าเอิ้นเอ้ยเลิศผักเอิ้นนางเลิศ
ผักไปว่าผักอีเลิศนะ
สุภาพเนาะ
เอามีดมาไอ้บอสเขาจะซอยนี่ไปต้มก่อนนี่
มาใส่
เอาไปต้มก่อนเลยแล้ว
มาใส่ตัวสีต้มเลย
เอาผ้านะเลย
พอแล้วมันใหญ่ดิ
เอา ผ้านะมัน
มีดก็ได้เนาะเนื้อไปนะ
นั่นไง มันจะเข่าไง
ว่าชิ้น
เพราะมีดนะเอามีดไหม
ไปเอามาเนี่ยพ่อเพชรเอ้ยเอาสิซอย
มีดใหม่กระดูกมัน
เออเอากระทะตัวนั้นก็ได้เนาะ
เป้แล้ววะ ลองมีดเป้ได้กระดูกมันเนาะ
แม่นก็
กล้องเขาจะตั้งไว้
ไปเฮ็ดข้าวเดียวไปเฮ็ดข้าวเดียว นี่
สบาย ล้างหม้อมาเลยเด้อ กระทะ
ประมาณ9 โมง
แต่พอบอกมาเพื่อมันต้มนั้นแล้วเด้
มีดอยู่ใช้เบาลิ
น้ำบาบอสพุ่น
บอกว่าเอามีดมาเลย
สิซอยนี่บ่เฮาสิซอยไปต้มก่อน
หิวเข่าพี่น้องเอ้ย
อันนี้ข่อยอยากให้ต้มตัวนี้เพราะว่าไว้ใช้ลาบไว้ก่อนนะ
ใบพี่น้องไปมื้อนั้นน่ะเอานี่จากลาว
แม่นแม่นต้มเบาลิ
เอาพี่น้องไปไป เอามีดมาเบาบอส
อันนี้ก็เลยเอามา
สบายดีบ่บอส
ใหญ่หนึ่งเลยสบายดี
มา มา
บ่ข่อยสิซอยเอง
โอ้ สุดยอดค่ะปลาปลา
ล้างเขียงก่อนเด้อ
บ่ข่อยสิซอยนี่ต้มก่อนเด้อวะ
สองท่านอันนั้น สองท่านอันนั้นล้างหม้อล้างแห้งแตกกระโปะ
สองทานว้าวทำถอดไหม
มื้อนั้นล่ะเอานี่จากลาวเรา ก็ฮู้สึกอันนั้นอยู่ลาวอะ
มันบ่
บ่ฮู้สึกอัน
อยู่ดูดิ
ผิดอยู่ให้หมู่เอาสิ้นหนีจะไหวเราอยากอยู่ข่อยเบิ่งในคลิปลาวอะ
เราหย่ากันแล้วเรามักแต่เก่า
บอกว่าเรื่องไหนเนาะ
ใช้หม้อ
มันผ่านมาแล้วบ่นะอันบ่บอส
บ่เล่ามันลืม
ลืมกะยานะให้มันลืมหมดนะ
ให้มันลืมไปแล้วตอนนั้น
แม่น
เออ
อะไรได้เป็นแสน
พอน้องแพทย์ได้บ่อันมาพริกนะพอน้องแพทย์
ข่อยบ่ได้
บ่ได้แต่ขัวได้ตำได้
ข่อยได้แต่ข้าวคั่วข่อยบอกเจ้าอยู่เด้ข่อยบ่อันนั้น มันหมดในเงินครัว
พริกมาคั่วได้
ต้อง ไปจี้เอาก็ได้บ่กำไพ
มันน้อย
เสียบเสียบเสียบ
กำพึกลงละคั่วรถหม้อกระทะก็มี
เอาที่ ซอยนี่ไปต้มก่อนอันดับแรกให้มันสุก
ขวงพริกก่อนมาเถอะ ขวงพริกก่อน
มาพ่อแพทย์เอากระ
ตัวเขาจะได้ใส่ก่อน
เอาซีนออกมาเรื่องนี่
ผ้าป้ายก่อนน้ำนะ
เอิร์ด
หมักพริก
บ่ต้มเพี้ยก่อนก่อนอื่นเพื่อให้มันเย็น
ข้างรถเลยเถิดข้างรถ
เอาซะเอาที่สบายใจซะ ยันว่าหมักพริกเจียวเนาะ
เออ
ทอกทิ่มสิดอกน้ำนะ ต้มเพี้ยก่อนทำหม้อหน่อยนะ
บ่หมอทานยังอยู่หน่อยนี่
ต้มคานี่ดูนะ
เอาซีนงัวคือสดแท้นี่
พอแพทย์หม้อ
ซื้อสด
หม้อธรรมดาผมมี
นี่ซอยลาบต้องเอาน้ำใส่กระซ้ำมาล้างก่อนอันนี้
ๆสบายเอาหน้ามันเลยเด้อ
เดี๋ยวหม้อไอ้เทิดเป็นเช้าเฮ้ย
มันหนึ่งไปสองเลยวะ
จะได้บ่มีดีปอม
เดี๋ยวที่แต่ บ่มีเข่าเนาะ
ตู้ไฟนะบุกล้าไปเอาอยู่เฮือนป้าออน
เอาหยัง
แรงหมอง่าย
มีปอมคอยเอามาเมื่อนั้นแหล้ว
นี่นี่
น้ำพอน้องเป็ด
น้ำพ่นเนาะ
น้อยบ่คมอีกแล้วอันนี้
โอ้ม ก็บอกแล้วบ่เชื่อข่อย
ต้องล้างครับก่อน
ของข่อย เอออันนี้บอบอสน้ำสบายฮะ โอ้ยเก่ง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 
เอาใบคือขยันแท้นี่
หิวเนาะ
เราลงเสีย
อารมณ์เสียเรื่องใด
ไม่ใช่คำลาว
เจ้าเห็นก็ให้
ใช่
เจ้าเห็นให้เถิดให้
ยังเนี่ย
เราบ่ได้เฮ็ดให้เด้
เจ้าซอยต้มเด้
อ
ต้มสด
ซอยต้มใส่ ผักขี้เหล็กแกงผักขี้เหล็ก
ไว้อยู่สองพอรถ ค่อยว่าได้แต่กระดูกมาต้มมะลิ
แล้วมันเต็มเด้
ข่อยกำลังจะไปหาผักขี้เหล็กเนาะ
เพราะว่าสิมือฟ้า
บ่ว่าดอกว่าอะไรก็ดี
บ่ได้ว่าได้
มานกัน
มาใส่
ได้มันเนี่ย ว้า
ใส่ไปเลย
เอาอันนั้น
โอ้ยใส่ไปโต้เลยวะ
มันคว่ำได้
อยากให้ใช้ประทงรถบ่นะ โหดพูดว่าบ่เถิด
กัดจำกระเล็ม
เดียดครับตาย
ว้ามันต่างเลย
โอ้ยเดี๋ยวมันก็บ่ได้เลยมา
แรด หม้อธรรมดาผมมีอยู่
บ่เถิดนี่นุ่งทั้งหลังมาทั้งหน้าบ่เสือนี่บ่เถิด
ต้มอะไร
หรือทั้งหน้าทั้งหลังนี่ฮะ
เออ
ที่สูตรมันบ่
สองหูแล้วเอาได้
หรือสูตรแบบนี้บ่
ไอ้สองมือเลย
แล้วนุ่งเสือนะ
รอเลยหาย
นุ่งทั้งหน้ามาทั้งหลังว่ะ
เครื่องใน
ตัวนี้ก็ต้มว่าโอลิเลย
อย่างนี้บีมัน
ไปดมมึงแล้ว
บีปลอมมัน
ต้ม
โอ้ยพอแพ้ได้บอกชื่อสิ้นชื่อเครื่องใน
เออ
โย
อันนี้เต็มมันหมูน่ะ
ดีดกระแตกบ่เลยเนี่ยเฮ็ดเป็นแท้
ต้มหรือมาลาบได้นี่
ฉัน
ขี้
นั้นได้เนาะ
ลวกลวกลวก
ใส่ปะเนี่ย
แล้วล่ะ
พี่
ใส่ปะเอ้ย
เบาดิเอามาลงพี่แล้วเขาก็ซาวมาซอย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 
ถามมาบอสถามมาบอส
ใส่ปะ
เอาไปลงมานี่
มาลงมานะ
เอาลงเลย
ใส่หมด
มันมีเท่านั้น
เอาแพทย์เอาไปลง
เอาใช้มาอันนั้นน้
อ๋ออันนี้บ่ได้ใช่บ่ใช่ตัวนี้นะแต่เจ้าหวกตัวนี้ก่อน
บ่ ฮะ
มันชุกไว้ดอกมันบ่ได้แม่น
โยชนมีดเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ไงกว่าหมูซอยก่อนเนี่ยหายหมู
ผักนางเลย ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
มะเขือมีบ่
หมกพริก
มีละ
บ่มี
เอาสิ
จีเลยบ่
ตีก็ได้
จีก็ได้
ก็ได้
เออ
ไว้หยังอันนี้
ตัวมันลายอะเปิดแล้วต้ม
แต่ต้มแล้วกินบ่เบิดเราก็เอาไว้กิน
มันบอก
นะมันยังเหลือน้อยเดียวนึงนะ
พี่เธอ เปิดทีเราหา
ตับมันมาถึงคอย
ลวกผักก่อนก็ได้
ตามอันนี้
เปียก่อนก็ได้
หมดทั้งหัน
เราทอดเมียใหม่แล้วว่าสิหาเมียใหม่พี่เธอ
ตับมันตับงัวมันนี้
แม่แล้ว
บ่
ตัวนั้นนะมันมาแต่ใส่
บ่
ว้าว
บ่มีใบขี้หูดเนาะ
แต่เราจะชื่อนะเนี่ย
ไปลกอันหัวยังใครมา
ตีใส่ได้เมียใหม่คุณนะ
แต่ลำพังเมียผู้เดียวนี่ก็ยังสิบ่กุ้มเลย
ต้มไปมันบ่ทันกินพร้อมกันเด้
สองยังบ่กุ้มแล้ว
มันแม่นมานั่นจะโง่ดอก
ให้มันอย่างไรนี่นะ
โอ้ย
ใจฮ้อนแห้งเลยนี่
เป็น
เอาบอบอสไปจัดการดูไอ้กำไพ
จัดการจังได
จนแล้วใจฮ้อนเลย
คนบ่ทันได้กินข้าว
เอา มีแต่เชียวเอาหมอกระทะแล้วไปข้างใจบางเทื่อมัน
ช่วยดิ
ชุกไว้กว่าไผแต่ฮ้อนเด้ฮ้อน
โบราณไอ้กำไพมุกโบราณเลย สมกับเต่าเกียนคายเลย
โอ้
จะเห็นไหมว่าดินี่
จะโดนแล้ววะ
ซอยแล้วเวลาตัวนี้ก็ได้มันพอดีสดปฏิซอยอีกทีนี้ได้
จุดใช่ปะจุดใช่ปะแตวอันผักดิ
ตักแล้วไปล่างเนาะป้าแต๋เนาะ
เอาข้าวเต้าแล้ว
ไปล่างแล้วบัด เทลงน้ำได้มือไหน
พันไปนั่นก็มุ่นมาแล้วมีคมมีด
ไม่ให้แต่ค่อยเดี๋ยวนี้พอแพ้มาเคียนไหม
ให้ ให้เห็นยังนะ
เป็นหิวข้าว
ว่าค่อยพัน
ฮะอยู่แป๊บนึง
จะเฮ็ดหยังบ้านนี่
ยาต้องทิ่ม
พอแล้วบัดนี้
บัวเด้
นี่บ่ง่ายบ่ง่ายนี่ก็บ่อยากให้หมูป้านี่
ยา
ปาดปาดปาด
บ่พังความแล้วพอแล้วพอแล้ว
คนข้างๆแล้วบัดนี้
จับสดเลย อ๋อ
ข้าวเฮ็ดข้าวกินนะเนี่ย
แม่นมื้อนี้มันมีโอกาสบดได้มื้อนี้ข้าวเฮ็ดมงให้มันแล้วได้มื้อนี้ฮะ
เอาเลย
มึงแล้วได้กับไผ
แล้วคันว่ามีเหล็กตะปู
เร็วจีดอก เนาะ
ได้เดี๋ยวก็ปูบ่ยากหรอก
ไม่
นี่พี่น้องเอ้ยกำลังเตรียม
อย่าพักก่อนนะ
คันว่าบ่พอก็
พอ
ให้อาเธอร์ประตัดเอาอัน
อย่านะไอ้บอสอย่าใจให้เลยนะ
อย่าให้กันนะช่วยกันสองคน
เอาเลย
โอ้ย
สองไอ้น้องเนาะ
ค่อยบ่ทันแล้วญาติแต่ค่อยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวญาติเฮง
เงามีดคอยแล้วให้มันญาติคอย
โอ้ย
ทำไมอาเธอร์เอาผ้าให้นี่อ้าวปฏิหา
คนละอันเหรอจ๊ะ
คนละอันจึงบ่แย่งกัน
จัดการจัดการกันโลดได้
เอาไว้ขึ้นไป ขั่วเตรียมขั่วหมักเพชรพี่น้องเอ้ยผู้
หนังมันเนาะ
แม่นที่นั่น
ทำไมให้เธอแจวฮะ
เอาถ้วยลงมา
หมักพริกยังไม่ได้จีถ้วยแจวหามาดู
เอาหมักเพชรลงมาท่านจี
แก้วถ้วย
แจวถ้วย
พอนะโอเฮ็ดเพียงเดียวนี้ฮุบใช้ถ้วยนี่
เถิดใจห้อน ชูก่อนแล้ว
มีสิหาเล่มมาซอยให้มันต้อนน้อยๆบ่แม่นผักละ
ใจเย็นนะมาเถอะ ท่านกินข้าวก่อน
อดบ่ได้แล้วน้อยเธอเนาะ
ลาบ
ติดวะ
เอาจับรถแล้วแต่ผู้มัก
แล้วพ่อน้องแพทย์
หนังมันอ่อน ยังแล้ว
นั่นแหละ
ยังแล้ว
ยังไงเธอขั่วพี่ก่อน
เรียบร้อยบาด
ทุกแล้วว่าเธอ
แต่ฮ้อนพอแล้วนี่เอามาเป็นแบบนี้รถพี่น้องเมืองแน่นะ
พี่น้อง เว้าลิญาติมีดข่อย
โหดแค่ตู้นี่
โอเค
เอามารุ่น
พี่ไอ้เทิดมานี่
ทั้งเขียงทั้ง
เรารีจัดการ
ไอ้เทิดอดบ่ได้อยากเอาแก้วถ้วยแล้ว ถ้วยแก้ว
นั่งรถเลย
เอาเฮ้ย
เอาลงมานี่บ่แพทย์
ลงมาเลย
เอาเข่า
ใส่น้ำอีกเนาะ พอแล้วเนาะ
พอแล้วนะมัน แล้วมันอันนั้นมันใส่ เอามันพอใส่ก็ได้
ฮะ ไปคั่วใส่ ไปคั่วก้อน
ต้มพริกดิ
ให้เราขั่วก่อน
ก็อยากได้อันนั้นไปซอยลาบก่อนให้มันหอมก่อน
โอ้ยเรา
ได้
ใส่ได้ ฉันเบา
เบิ่งมั้ง ได้แล้ว
ได้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
ความสามารถหน่อยเรา
เก่งเก่งเก่ง
เอา ซอยลาบแค่นี้
เอาไปต้ม
ที่ได้พักอีเลิศนะ
เอาแค่เก็บมาหมูฮอดใบ
เอ๊ะพนักเลย
เจ้าเก็บไปห้ำมันเฮ็ด
ซ้ำนะ
แต่งแก้บ่
จะเฮ็ดแข่งพอให้มันหน่อย
บ่แพทย์
ฮะ
ปานนั้นกับบ่เสนอหมู่สาเนาะ
เอ้ามันมีอยู่ได้นี่นี่พวกไปก็ว่ามัน
เจ้าเก็บไปแต่งแก้บ่ถามนะ
อย่าเว้านะนี่ นี่
เพิ่นว่าพอน้องแผนมาหน่อยนี่ฮะ
แค่ซื้อชิ้นงัว
นี่
ทางว่าวนี่เนาะ
ตัวนั้นมันอันคักอีกหนาคัก
หนาวะ
แม่น
ฮ่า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  บ่าวบอส
คักละทำนั่นแหละอะไรบ่ได้คักแล้วล่ะ
บอกคันว่า ลาบงัวนี่ ให้บ่าวบอสนี่เป็นเชฟได้เลือกเนาะ ยามใดกะ
มันฮ้อนเราไปเท้ามาด้วยได้พอแพ้ได้สุดอ่ะ
ให้มันฮ้อนก่อน พี่น้องเอ้ยกำลังเตรียม กิน
ทางนี้กำลังซอย
เฮ็ดกับกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้ำลายทั้งอื้อหืออื้อหือ
มาบ่พอแพ้เจ้า
ข่อยบ่ได้มาบอกใครก่อน
นั่น นั่น
บ่ได้มีข้าวจะคนได้มาหนึ่งก่อนนะครับ
ฮะแป๊บหนึง แป๊บหนึง สบาย
ให้พอแพ้
มานึ่งกันบอก
เอาบอกไพ่บ่ได้มาบ่ ฮะ
เว้ากันจังได๋ชาวานนี่นะ
เรามาแล้ว
เออเรามาอยู่
เขาเอื้อใบ
ไปไว้แล้วกันหนึ่งอยู่เอ้ยพอกินดีดอก
ไปอยู่
เอาโอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนจะได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเอ้ย
ข่อยว่าจะเอามาหลายอยู่เพิ่นว่าบ่ได้ชิ้นงัวแล้วว่าซั่น ข่อยก็เลย ส่งคืนเข้า
ผมแห่จบคลิปแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อืม จบคลิปแล้ว
นี่ ซอยกระต้ม
ลาบแล้วนะไอ้บอสต้มเพียงเดียวนี่
เดี๋ยวมันลาบไผสิลาบเป็น
ลาบลาบลาบ
บ้า น้อยเถอะ
ซอยส่งก็ได้
แบบนี้จะง่ายกว่า
แบบนั้นง่ายกว่าพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันง่าย มื้อนี้
แบบนี้แหละมันง่ายกว่านะ
พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เด้อบ่าวอลีสิได้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องมีแต่ว่าขอบบุญขอบคุณทางด้าน
เกียร์บ่
แม่ตายเด้อเด้สังกะสอกกะซีกับทีมงานแบกพากันแบกมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมามุง เนาะ จังใดก็ทางคลิปนี้สิขอตัวก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะสบายดี
เฮ็ดอะไรง่ายเฮ็ดเลยไป